แฟนสาวของคุณอองตวนครับ ลงคลิปสุดประทับใจเป็นการขอแต่งงานนะน่ารักมากไปดูกันเลยจ้า
อะไร คืออะไร
มาแล้วจ้า จริงๆทริปนี้เป็นทริปที่มนตั้งใจพาแม่เที่ยวเฉยๆนะคะ ทุกคนเนื่องจากบริษัท ยู พี อาร์ Entertainment ของเราเนี่ยสำเร็จนะคะ เพราะว่าทำออฟฟิศเสร็จแล้วเหลือแค่ลงเฟอร์นิเจอร์เท่านั้นนะคะ ก็เลยพาพ่อกับแม่ไปเที่ยวพักผ่อนซะหน่อย แล้วก็บอกความจริงกับเขาว่าเราทำธุรกิจยังไงนู่นนี่นั่น ไม่ได้คิดว่าจะมีเซอร์ไพรส์ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ มาถึงหัวหินก็พักผ่อนสบายๆชิลๆนะคะ ก็ได้ห้องพักจากอินเตอร์คอนนะคะ เป็นห้องพักที่โอ้โหจะบอกเลยว่าโรงแรมดีมาก ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้ว เพราะว่าใหญ่สวย โอ้ไม่มีคำไหนไม่มีที่ติอะไรนะคะ
นี่นะคะ finish look ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเราจะใส่ชุดสีอะไร
ส่วนนี้ก็เป็นการแต่งตัวจะไปถ่ายรูปริมทะเลเฉยๆค่ะ ไม่ได้รู้ว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเลยค่ะ นี่นะคะ ก็แต่งหน้าแต่งตัวไปถ่ายรูปตามสไตล์ของมนอยู่แล้วนะคะ
สวยจัง
เวลาไปทะเลก็จะ
แต่งหน้าเองสวยไหม
อยากถ่ายรูปสวยๆแค่นั้นเองแล้วโมเมนต์นี้ก็มาถึงนะคะ
และ
อยู่ๆเขาก็มาคุกเข่าแล้วก็พูดยาวมากมากมากไปฟังแป๊บหนึ่งค่ะ
ถ้าจะขอ you แต่งงาน ขอให้ you เป็นคนสุดท้ายในชีวิตของ I ขอให้เรากลับกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน ขอให้เราผ่านเรื่องราวทุกอย่างในชีวิตไปด้วยกัน ขอให้เราทุกข์สุขไปด้วยกันจนถึงวันตาย
ที่รักรู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
รู้สึกดีใจที่สุดเลย เราได้เป็นสามีภรรยาอย่างเป็นทางการแล้วนะที่รัก
<laughs> โอเค <laughs> หนูก็ดีใจเห็นไหมร้องไห้เลย